ที่จริงไม่ค่อยกล้าออกมาเลยนะคะ แต่อาจารย์ก็หนุนใจอยู่เสมอ เอ่ออยากมาเป็นพระพรเรื่องเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ไม่ได้มา คือไปเที่ยว คือจำเป็นที่ต้องไปเที่ยวค่ะ เพราะว่าพอดีลูกสาวน้องหนูเนี่ยเขาเรียนธุรกิจท่องเที่ยว แล้วก็จัดทัวร์ที่ต้องไปเที่ยว แล้วเราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อทัวร์ลูกไปเที่ยว แล้วค่าทัวร์แพงมากเพราะไปเที่ยวต่างประเทศ นะคะ แต่แค่ประเทศลาวเท่านั้นค่ะไปทางลาวใต้ ค่าบัตรก็เข้าไป หกพัน ไปสามคน หมื่นแปดพัน นะคะ ในเศรษฐกิจตอนนี้ค้าขายก็ไม่ดีเลยค่ะ ใช้วันจ่ายวันเรียกว่าแทบจะไม่พอเลย แล้วก็มาลองคำนวณดูแล้วว่าถ้าจะไปเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ สี่หมื่น นะคะ สี่หมื่น สี่หมื่นไม่มีอะค่ะ นะคะ ไม่มีเลย แล้วก็เออยังต้องมีค่าใช้จ่ายทางอื่นอีก แต่ขอบคุณพระเจ้าว่าในความจำเป็นที่ว่าต้องเห็นแก่ลูก เพราะคนอื่นเขามีลูกทัวร์ไปเยอะแยะลูกไม่มีเลย ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าพอถึงวันนั้นจริงๆที่กะว่าไม่ไปแล้ว แล้วก็จะให้เฉพาะค่าใช้จ่ายของลูกไป ก็ขอบคุณพระเจ้าว่ามีมีรายได้เข้ามาที่พอที่จะไปได้พอดี นะคะ ทั้งที่บอกว่าโอเคไปไปได้ แต่กลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ ค่อยมาหาเงินใช้หนี้ แต่ขอบคุณพระเจ้าว่าพอกลับมาแล้วพระเจ้าก็อวยพร ไม่ว่าจะตั้งแต่วันเริ่มกลับมาเอ่อ กลับมาได้สองสามวันนะคะ สองสามวันที่ผ่านมานี้พระเจ้าอวยพรทุกวันค่ะ จากจากที่เราขายของไม่ได้เลย ที่เคยขายได้ขายไม่ได้เลย แต่ตั้งแต่กลับมานี่ขายได้วันละเป็นหมื่น
อืม
ฉะนั้นขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอเมน